สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะมาติดโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับของ อี เอฟ นะครับรุ่น ดับเบิลยู เอส แอล หนึ่งสาม นะครับเป็น แอล อี ดี ใช้แผงโซล่าเซลล์ติดอยู่ด้านบน ตอนนี้จะติด สามหลอดด้วยกันนะครับ นี่นะครับรูปร่างหน้าตา แกะกล่องออกมาก็จะเห็นแบบนี้ แผงโซล่าเซลล์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ พยายาม ให้แสงแดดมันส่องนะครับ ในส่วนแผงโซล่าเซลล์ นี่ก็คือคู่มือรุ่นนี้นะครับ การใช้งาน มีรีโมทให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีขายึด ตัวโคมใช้น็อตสกรูยึดสองตัวนะครับ นี่ ไม่ยากนะครับ ใช้น็อตแค่สองตัวนะครับ ติด พุกเบอร์เจ็ดนะครับ แต่ทางบริษัทก็ให้มาก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าของผมจะใช้ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อความแข็งแรงนะครับ น็อตนะครับที่จะยึดกับตัวนี้ ให้ไปอยู่ริมสุดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวา ประมาณนี้นะครับ นี่ ขันให้แน่นเสร็จแล้วก็ไปมาร์ก ตำแหน่งที่เราจะติด ใช้พุกเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็น็อตสกรูขนาดนิ้วครึ่ง ที่ผมจะติดขายึดโคม ทั้งสามชุดนะครับวันนี้ นี่ก็คือดอก หกจุดห้า มิลเจาะปูนนะครับ สว่านตัวเก่งเหมือนเดิม นะครับ กระแทกได้นะครับ สว่านรุ่นนี้ เจาะปูนได้นะครับ สนใจสว่านก็ทักเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์มาถามนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่าน หรือว่าโคมไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะ เจาะกันนะครับ ตอนนี้ เป็น เสาหน้าบ้านนะครับ อันนี้ปูกระเบื้องนะครับ จะใช้โรตารี่เจาะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแตกกันไปใหญ่ ต้องมาปูแก้ไขกระเบื้องอีก เจาะเสร็จแล้วก็ใส่พุกพลาสติกเบอร์เจ็ดนะครับ นี่ วันนี้ มีเด็กมาฝึกงานด้วยครับ ตอกพุกไม่เข้าครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาจนได้แหละครับ ลูกชายผมเองแหละครับ ใช้น็อตยาวก็เพื่อความแข็งแรงนะครับ เวลาลมพัดมาจะได้ไม่ร่วงลงมากองอ้อเยาะอยู่ข้างล่างนะครับ งานด้านช่างนะครับ มีมาให้ติดติดหมดนะครับ อุปกรณ์ หลอดไฟ นี่เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวโคม เข้าไปติดได้เลยนะครับ นี่จะมีน็อตอยู่ ขันยึด เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามหลอดวันนี้ พอฝนก็จะตกนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ พักนี้บ่ายมาตกทุกทีเลย นี่นะครับ เป็นสามสี daylight นะครับ warm white แล้วก็ cool white ปรับระดับได้ หรี่ได้นะครับ หรี่ได้ถึงสิบระดับนะครับ เรื่องของวัตต์นะครับ มันวัตต์น้อยก็สว่างไม่ค่อยมาก แต่ความสวยงามลูกเล่นก็เยอะครับ รุ่นนี้ นี่ก็คือรีโมท ตั้งเวลาได้นะครับ ปิดเปิด ปรับ แสงนะครับ แล้วก็ เอาไว้เปลี่ยนสี ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจะจบคลิปวิดีโอนะครับ หากสนใจนะครับ หากสนใจที่จะ ซื้อ โคมไฟ EVE นะครับ รุ่นสองรุ่นนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่ ลิงก์นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ ท้ายคลิปนะครับ ในส่วนของ คำอธิบายนะครับ เข้าไปดูไปชมกันได้นะครับ สั่งซื้อได้เองนะครับ ที่ Lazada นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกับสาระดีๆมีประโยชน์นะครับ ต่อไปจะเป็นคลิป ซ่อมนะครับ หลอด นีออนรุ่นเก่านะครับ เอาหลอดไฟแบ็คไลท์ใส่นะครับ เพื่อที่จะล่อแมงดานะครับ ผมเห็นแมงดามันมาลงนะครับ ติดตามต่อนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ